สวัสดีนักศึกษานะครับ วันนี้นะครับเราจะเข้าสู่ปฏิบัติการวาดเส้นนะครับ ครั้งที่ 4 นะครับ โจทย์ของวันนี้นะครับจากหุ่นนะครับที่นักศึกษาได้เห็นเลยนะครับ เราจะฝึกการเขียนรูปทรงสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ แล้วก็รูปทรงกรวยนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาทำการวิเคราะห์รูปทรงกันก่อนนะครับ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ รูปทรงสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ พื้นนะครับเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะแล้วลักษณะจั่วนะครับที่สูงที่สุดนะครับ อยู่ตรงกึ่งกลางสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ส่วนรูปทรงกรวยนะครับ ลักษณะนะครับ การเขียนโครงสร้างนะครับ จะคล้ายกับรูปทรงกระบอกนะครับ โดยจะมีฐานเป็นทรงกลมเหมือนกันเนาะแต่ว่าจะมีจุดปลายแหลมนะครับ อยู่กึ่งกลางของรูปทรงกลมนะครับ แรกนะครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ จากนะครับหน้ากระดาษขนาด A4 เนาะก่อนที่เราลงมือก่อนที่เราจะร่างโครงสร้างนะครับ เราควรจะวางตำแหน่งนะครับ จากจุดนะครับจากแบบเนาะที่อาจารย์ให้เราดูไปเนาะอาจารย์ได้วางรูปทรงของ รูปทรงสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ เป็นอยู่ในระยะหน้านะครับ เราก็เขียนเลยนะครับ ร่างโครงด้วยดินสอเบาๆแบบคร่าวๆก่อนนะครับ อยู่ในระยะหน้า คืออยู่ชิดกระดาษด้านหน้านะครับ แล้วก็มีรูปทรงกรวยนะครับ ที่จะอยู่ในระยะหลังนะครับ ลักษณะจะสังเกตเลยนะครับว่าฐานของรูปทรงกรวยเนี่ยอยู่ตรงมุมนะครับ ของจุดที่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมหน้าจั่วพอดีนะครับ เราก็จะร่างเขาเรียกว่าการจัดวางตำแหน่งนะครับ ในกระดาษก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงโครงสร้างนะครับ พอเราได้นะครับว่าเรามาร์กจุดไว้ตรงไหนเนาะเราก็มาทำการลงโครงสร้างนะครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่ารูปทรง อย่างสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยอาจารย์จะเริ่มจากการทำจุดเขาเรียกว่ามุมฐานด้านหน้าก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะทำมุมด้านหลัง ซึ่งตามันจะมองไม่เห็นเนาะก็วิธีการก็คือ เรามีมุมฐานตรงนี้แล้วเราก็เขียนฝั่งเนี้ยให้ขนานกับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ให้ขนานกับฝั่งนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะได้เขาเรียกว่าฐาน เป็นรูปทรงของสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้วซึ่งมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะในแนวระนาบนะครับ จากนั้นเราก็จะแบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่งรูปทรง สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเพื่อหาจุดกึ่งกลางของรูปทรงสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ แล้วเราก็จะตั้งเสาขึ้นไปเลย เสานี้ก็คือยังไงนะครับ ก็คือขนาน ขนานก็คือจริง ๆ มันเป็นแนวดิ่งแหละจริง ๆ ก็คือวิธีการคือให้มันขนานกับ หน้ากระดาษเราเนี่ยครับขนานเป็น 90 องศานะครับ ก็ลากขึ้นไปนะครับ แล้วเราก็จะเขียนจุดเราคะเนเลยนะครับว่า งานเราสัดส่วนเท่าไหร่เนาะเราจะเขียนเส้นตรงสันเนี่ยของสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยให้ขนานกับเส้นที่เราแบ่งครึ่งนะครับ มันก็จะกลายเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่ มีโครงสร้างที่ถูกต้องนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับมาดูนะครับรูปทรงกรวยเนาะรูปทรงกรวยวิธีการเขียนโครงสร้างก็คือนะครับ เหมือนกับรูปทรงกระบอกเลยนะครับ ที่เราเคยทำหนึ่งมีเส้นแกนนะครับ จากนั้น เรา วัดขนาดความกว้างของรูปทรงกรวยแล้วนะครับ โดยการเขียนขนาดนะครับ สองข้าง เท่ากันเนาะ แล้ววิธีการเขียนฐานนะครับ ก็เหมือนกับการเขียนรูปทรงกระบอกนะครับ เราจะขีดฐานหนึ่งเส้นแกนหนึ่งเส้น เส้นล่างเส้นบนนะครับ แล้วเราก็โค้งวงรีตรงนี้นะครับ เป็นฐานของรูปทรงนะครับ แล้วพอเราได้วงรีตรงนี้ปุ๊บเรากำหนดความสูงของรูปทรงกรวยนะครับ จุดไว้เลยนะครับ แล้วขีดจากฐานนะครับ ขึ้นไปหามุมด้านบนนะครับ ก็จะได้เป็น นะครับ โครงสร้างที่ถูกต้องนะครับของรูปทรงสามเหลี่ยมหน้าจั่วและรูปทรงกรวยนะครับ จากนั้นเราก็มาทำการลบนะครับ เพื่อจะเป็นเส้นจริงก่อนที่จะลงน้ำหนักแสงเงาต่อไปนะครับ ทีนี้นะครับมาสู่จุดของการที่จะต้องเก็บรายละเอียดนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับดินสอจะต้องแหลมเลยนะครับ เพื่อที่เราจะลงเป็นลักษณะของการ เพิ่มน้ำหนักนะครับ เน้นจุด ตรงไหนที่มันเป็นรายละเอียดนะครับ เน้นไปเรื่อยๆครับ โดยใช้วิธีการ สานเส้นคมๆเล็กๆไปเรื่อยๆนะครับ มันจะทำให้ภาพเราเนี่ยมีความคมชัดเนาะวิธีการพวกนี้จะค่อนข้างใช้เวลานานนะครับ ให้นักศึกษาเอากระดาษมาลองนะครับ แล้วค่อยฝน ทับเพื่อสร้างเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเก็บนะครับรายละเอียดเนาะ ที่มันจะชัดๆเนี่ยที่มันจะ ส่วนที่มันต่างกันคือตรงช่วงบริเวณขอบนะเราก็ ใช้วิธีการนะครับสานเส้นนะครับ ฝน ดินสอคมๆนะครับ ลงน้ำหนักให้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ จุดไหนต้องการให้เข้มขึ้นนะครับ เราก็สานทับมันไปเรื่อยๆนะครับ จนมันจะเกิดความชัดเจนของภาพนะครับเป็นน้ำหนักให้เราไปเรื่อยๆนะครับ นะครับเห็นไหมก็จะได้น้ำหนักที่ชัดเจนนะครับ ส่วนของแสงและนี้นะครับในส่วนของเงาเนาะจากนั้นนะครับเราก็ค่อยมาเริ่มมาลงตัวงานของรูปทรงกรวยถัดไปนะครับ วิธีการนะครับก็เหมือนเดิมเลยเราได้วางโครงสร้างของน้ำหนักโดยรวมไว้แล้วว่า จุดนี้คือสว่างนะครับ จุดนี้คือน้ำหนักกลางและริมคือน้ำหนักเทานะครับ เราก็ใช้วิธีการเหมือนเดิมนะครับฝนเป็นเส้นๆนะครับ เพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆตรงไหนที่เป็น แสงเราก็ทำการเว้นเอาไว้นะครับ นี้นะครับ ก็ลงนะครับดินสอคมๆนะครับ สานเส้นค่อยๆสานนะครับทีละเส้นไปในทิศทางเดียวกันเนาะ แล้วก็สังเกตจากแบบนะครับ มีส่วนไหนที่เราจะเพิ่มเราก็ลง ทับลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่โดยสานเส้นให้มันเป็นใน เรียกว่าระนาบในทิศทางของเส้นในทิศทางเดียวกันนะครับ รูปก็จะออกมาสวยแล้วก็คมนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับซ้ำ ไปเรื่อยๆภาพมันก็จะค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะส่วนงานชิ้นนี้นะครับจะมีหนึ่งจุดที่สำคัญก็คือเราจะเห็นนะครับว่าช่วงนี้ นะครับมันจะเป็นลักษณะ เป็นเงาที่เกิดจากรูปทรงสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มาทับนะครับกับรูปทรงกรวยเนาะมันก็จะเป็น ส่วนที่เข้มขึ้นมาหน่อยนะครับ เขาเรียกว่าภาพมันก็จะต้อง ต่อเนื่องกันนะครับด้วยรูปทรงและแสงเงาเนาะที่มันอยู่ในองค์ประกอบภาพเดียวกัน เราก็จะทำให้มันเข้มขึ้นมา จากนั้นก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้นะครับรูปทรงที่มีน้ำหนักเนาะแสงเงาชัดเจนนะครับ เราจะมีรูปทรง นี้นะครับ ส่วนไหนนะครับที่เรารู้สึกว่ามันดำเข้มไปนะเราก็สามารถเอายางลบนะครับ ปาดออกเป็นแสงเนาะ เป็นช่วงของแสงได้นะครับ บางส่วนนะ การมองว่ามันดูเข้มเกินไปเนาะวัตถุเป็นสีขาวนะ ทีนี้เราก็จะมาเก็บในส่วนของรายละเอียดนะครับด้านล่างเนาะที่มันจะเป็นส่วนของฐานนะครับเราก็ใส่ไปให้เข้มเลยครับตรงช่วงนี้ ครับช่วงของฐานมันจะเป็นเขาเรียกว่าจุดสัมผัสกับพื้นนะครับทำให้วัตถุดูไม่ลอยนะครับ นะครับเราก็จะได้นะครับรูปทรงเนาะพร้อมกับ น้ำหนักที่ชัดเจนแล้วนะครับแล้วจุดตรงนี้นะครับเราก็จะมาลงเข้มๆเลยครับจุดเงาตรงพื้น นะครับ แล้วยังขาดอีกส่วนหนึ่งสำคัญนะครับจากแบบเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีเงาตกกระทบเนาะ ซึ่งเราสามารถทำได้โดยนะครับครับผมฐาน หยิบออกมานะครับ เราอย่าเอามาโปะเลยนะครับให้มันติดปลายมือนิดหน่อยนะครับแล้วก็เอามาปาด บางจุดที่เรามองว่ามันเป็นเงาสะท้อนกับพื้นนะ เบาๆพอนะครับ เงาแสงเบาๆ มันก็จะได้เป็น ลักษณะของเงานะครับที่ ทอดผ่านไปประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีเงาที่สัมพันธ์กันเนาะระหว่างรูปทรงสองอันนี้ ก็สังเกตจากแบบนะครับหรือว่าภาพ ที่อาจารย์ส่งมาให้นะเป็นต้นแบบเราก็จะเห็นว่า มันจะมีแสงเงาที่ชัดเจนอยู่เนาะ เห็นไหมก็จะเป็นงานที่เสร็จสมบูรณ์เนาะนะครับพร้อมแสงเงาแล้วก็มีเงาตกกระทบนะครับก็เป็นงานที่เสร็จสมบูรณ์นะครับก็เขียนชื่อแล้วก็ทำส่งอาจารย์นะครับ จบการสาธิตเพียงเท่านี้ครับผม